ซึ่งการลำบากหมด เก็บข้าวไม่ได้
ไอ้โยนไก่ตัว
อ่ามามา ฮัลโหล เพื่อนลงมาสิ
ว่าไง
สามหนุ่ม ส่วน ส่วนส่วนหนึ่ง
สาม
<laughs> ส่วนหนึ่งรอบสอง
มึงหลอกแก
เดี๋ยวกูกูช้ากูช้าดอก
มึงหลอกแก
ส่วนหนึ่งรอบสอง
มึงหลอกใช่ไหม
ฮัลโหล
ถ่ายดิ กล้องหน้าไหนกล้องหน้ากูไม่เอากล้องหลังกูเช็คไม่เป็น ทรงผมดีเปล่าวะ
เฮี้ยมาก
ไม่ใช่ผมกูอยู่ดีๆนะ มึงทำโทรศัพท์มึงตก มึงอยู่ตรงนี้ถ่ายเอามือไปอยู่ตรงนี้ถ่าย
เนี่ยเหรอ
โทรศัพท์เหี้ยอะไรแม่ง
ไม่กูกูติดฟิล์มไงกูใช้ฟิล์มไอ้อ่านั่นน่ะเออฟิล์มมืด
ฟิล์มมืด พอเหอะ
ไอ้นี่ก็นั่งเอานั่งเอาเฮลโลทำเอียง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่าย กล้องหน้ากล้องหลังกล้องหลังไงกล้องหลัง
มามามา
กล้องหน้า
เอากล้องหน้าให้เร็วหมด
อืมกล้องหน้า
เฮ้ยอย่าพัดยูดิเดี๋ยวพวกมึงได้ลง YouTube อ่ะ
จะใจไงได้อ่ะ
สามยกกันได้วะ เข้าคุกอีก
จะเนื้อ
ตาเรียกอยู่
ไปทางนี้ไป
โดนเหยียบตีนฟรี
หมอไปได้
ไปแบบนี้
ไปดิ
แดงไหม
ไหน
ไหนวะไป เดี๋ยวมันเลนเนาะ
คุ้มใช่ไหม
เอง เอง
โอ้
พี่ก็เจ้าของจะจุ่มวะ
อ้าว
รัวเลยกะ
โอ้โห เอาล้ม
เดี๋ยว
ไหล
เดี๋ยวก็จะมาเจอเส้นนี้อีก
ไอ้สัตว์ทำมาโง่
ใครวะ ใครวะพาพวกกูมาเนี่ยฮะ
ไอ้เหี้ย
ทำมาโง่มากไอ้เหี้ย
มา มาตรงนี้มา
เกิดละครั้ง
เกือบเลือกเขา
เออหัวถ่าย หัวถ่ายจะหมอ
กล้องนี้ใช้ไม่ได้ เอาวิดีโออยู่
ทำไมไม่เอากล้อง ใช้กล้องหน้าไหม
อ่ะ
ถ่าย
อันนี้ถ่ายได้ อันนี้ถ่ายได้อยู่ อ่ะกดตั้งรูปดิ กด กดอยู่ที่มุมนั่น
ทำไม มึงก็หันหน้าไปดีดิอีสัตว์ หันแต่ข้างๆคุย ทำไมมันมีวิดีโอด้วยใช่ไหม
ก็ใช่ เอาวิดีโออยู่ด้วย
ช่วย ไปซื้อเบียร์ไปหา
จัดไป อย่าให้เสียของ
ไปสักสี่ขวดห้าขวด
สองบาท
ยืนสองบาทยังก่อนนาทีไหม
เออเออกูแย่ จ่ายสิบบาทนะ เข้าปุ๊บเอาปั๊บ เพื่ออะไรอ่ะ ถามพ่อว่าเพื่ออะไรอ่ะ เอ้ย ตรงนี้มา
มึงไปตัวไง กูเลี้ยงหมด กูเลี้ยงหมดไปแล้วนี่ ค่าข้าวไอ้สัตว์
แค่ค่าข้าวเพื่อนไม่ให้ใช่ไหม
ไอ้แม่งไอ้สัตว์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เฮียกูออกก็ได้วะ ไอ้สัตว์ไม่ใช่เพื่อนกูไอ้สัตว์เพื่อนพวกมันไอ้สัตว์พวกมันไม่ยอมออกให้ไอ้เหี้ย กูเสียออกให้เพื่อนของพวกมันอีก
มึงเสียไปเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
มากับกูกูเลี้ยง
กูบ้า ใจเทพพอ
ไอ้นายไอ้นายนี่ ไอ้นายนี่มันจะหย่ากับเมียมันเนาะ
ทำไม
เจ้าชู้
เมียเจ้าชู้แล้วมาเจ้าชู้
เออ เมีย
ใช่เหรอ
เออ
แต่งยังยัง
แต่งก็
ก็เอาอ่ะ
แต่งแล้วแต่ว่าแต่งแล้วแต่ว่ายังไม่เอ่อทำอะไรนะ
เดี๋ยว
พิธี อืมเออ
แต่เราเหลือ
อ่ะเอะเสร็จแล้ว
เหลือแต่ดีแม่อยากว่าเจอ
โกจิดาโอชงอ่ะ
tôi gọi cho ấy chừng tại sao cho
เจ้าชู้ เจ้าชู้อืมตอนเนี้ยไอ้นายมันไปเรียนไอ้นายไปเรียนต่อแต่ว่าไอ้อ่า
ได้ไหน มาอยู่บ้าน
เมียเมียอยู่บ้านบ้านไอ้แม่ยาย
ก็สมแหละ
แล้ว แล้วทีเนี้ยเมียมันเจ้าชู้แต่ไอ้นายมันบอกว่าให้มาอยู่ที่บ้านตัวเองแต่มันไม่ยอมมา
ไม่ยอมมานะกูไม่แต่งแล้ว
อืม กูก็บอกว่าเป็นไปได้อะถ้าหย่าได้ก็ดี เพราะ
เจอจอปะ
ผู้หญิง ฮะ
เฮ้ยเตะบอกคุ้มเจอจอ เอาจริงเปล่า
อย่า
ไอ้สัตว์
เอาเอาเอา เพื่อนชั่วมากเลย
ไม่ได้ช่วยไอ้สัตว์ มาทั้งที
ให้คุ้มใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวจะจะจะกลับปออ่ะ
Nó quay cảnh nhà thằng cho cho mình là
ผมรออีใจใจก่อน
จริงไอ้สัตว์
ปรับต้นละพันนะ
มึงว่าได้จะกลัว ฮะ ตัวจี ตัวผมไม่เจ๊ตังอ่ะ
อ่ะซื้อกันอีกเคยตัวเนาะ
หาก็จะนุ่งก็ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ปังจงขอปังเราเนาะ
อืมแก่แล้ว
ปังเราปังเนาะทรงทรง จ่วมันตัวไปเชยเนาะ
เฮ้ยก็หอมเบียร์เลยไปหาดีเจฮะ
เอาหนูไอ้เหี้ยเอาเจ๊จีอ๋อ
เอาหน่อยไปไปเจที่ไร่ฮะ
กูจัง
ก็จัง
ก็จังมันใช้ตัวต่อ
เฮ้ยแต่กูว่า กูก็ไม่ได้เฮี้ยขนาดนั้นเลย
ไอ้สัตว์ไม่ได้เหี้ยแต่มึงขับอย่างนั้นกูก็ยอมนะเว้ย
อ้าว เขาเรียกว่าคนขับเก่งแล้วไง
เก่งเหี้ยอะไรประมาทไอ้สัตว์ พูดเสียอะไรเก่งว่า
Vậy gì hái ăn của há không?
พูดเสียอะไรเก่งว่าแต่ประมาทแล้ว
กูแค่ burn ยางเนี่ยนะ
เป็นยังก็ประมาทเลยไอ้สัตว์
มึง burn ได้ไหม
ไม่ใช่ทางทางตรงกูไม่ว่าอะไรไอ้สัตว์แม่งทางโค้ง
แล้วตอนแรกกูก็กะจะ burn ข้างล่างนะแต่คิดคิดไปคิดมาเอ๊ะข้างบนเนี่ยแหละ พวกมึงก็เลยว่าจอดทำไม กูก็ดูดูเอ๊ะไม่มีรถตรงนี้แหละ
แล้วเจ้าเจ๋ไปปื้ออย่างนี้เหรอ
นี่มองไปใช่ไหม
หมอเป๊หมอจะหมอจิ้วบัวอะไรกัน
โอ้โห เกิน
ต่อต่อหมอหมอเป๊
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กินเบียร์มานิดนึงตอนนี้รู้สึกว่ามันมึนๆว่ะ
กลางไอ้เหี้ย
โอ้โหไปกินอย่างกูไหมล่ะ
ซื้อมาดิ
ที่บ้านดิ
นี่
มึงกินที่นี่มันมึงยังเสียตังค์ไปกินที่บ้านกินฟรีดิโอ
คิดว่าอะไรไม่กินไม่มีอารมณ์เลย นั่งเรื่องเอา
แล้วไม่บอกจะได้เอาที่บ้านขึ้นมา
ก็บอกว่าไงสัตว์มึงไม่เอาไว้
จะดูหาวะ
ไปไปไปเอาเบียร์
เขาบอกด้วยเหรอ
เออ
กูได้ยินบอกว่าเหมือนบอกว่าจะขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
กิน
เหี้ย
เออ
ไอ้ก็จะตัวไอ้เหี้ยฮารุตา
จ้าจ้ากูผิดเอง
อย่างนี้เหรออย่างนี้ไม่หรอ
เออไอ้ตัวจะไปนะฮะ ไป
อันนี้ก็ปลาไป
อืมไป เฮ้ยเอาเอาตรงนี้ไปมั้ง เนาะ เอาได้ก็เฮียละตอนแรกกูดูไกลๆเหมือน แบบมันไม่สูงอ่ะพอมาถึงอ่ะโคตรสูง
ไอ้ยังกับอ้างหมดเหี้ย
ไม่อะไม่อยากเป็น
คุณไม่ลงทุนอ่ะ
เออ
ไอ้สัตว์
ดอยป่าหวาย
มาก เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไปถึงบ้านแล้วกระเป๋ากูรั่วนะ
รวมไม่ว่าไอ้สัตว์กูสดลงไปซะ
<laughs>
แต่นั่งทางเขาตัว
บอกแล้วว่าอย่าอาบน้ำ
แม่เหี้ยอะไรเกิดช่วยเกิดช่วยดูไอ้จ่านั่งเอาทิ้งเขา
ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ตาย